สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าช่วยรักษาชีวิตของผู้คนให้ยืนยาวมากขึ้นค่ะ ดังนั้นการพัฒนาบุคลากรและอุปกรณ์ทางการแพทย์จึงเป็นสิ่งสำคัญสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอยากจะเห็นคนไทยได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลชั้นเลิศค่ะ จึงได้มอบเงินสนับสนุนแก่มูลนิธิบำรุงขวัญทหารตำรวจอาสาสมัครชายแดน ในพระบรมราชินูปถัมภ์ในโครงการจัดสร้างสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราช โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ครับก็ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยมีอายุมาครบ 124 ปีเมื่อ 26 เมษายนที่ผ่านมา มีภารกิจหลักอยู่ 3 ด้านคือด้านการเรียนการสอน ด้านการวิจัย และด้านการบริการ ตัวนี้จะมีการพัฒนาจะมีการเชื่อมโยงกับการแพทย์แผนปัจจุบันเพราะในหลาย ๆ โรคเนี่ยการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยในการรักษาผู้ป่วยให้ดีขึ้นได้ ก็จะทำให้เป็นการยกระดับศิริราชเนี่ยเป็นสถาบันการแพทย์ที่มีความเป็นเลิศมุ่งสู่ระดับนานาชาติ ซึ่งจะแข่งขันกับภูมิภาคนี้และในระดับโลกได้ เนื่องจากศิริราชเป็นโรงเรียนแพทย์เพราะฉะนั้นเราจะทำทุกอย่างตามมาตรฐานทางด้านวิชาการนะครับตามมาตรฐานของศิริราช ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนโยบายและผู้บริหารของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เห็นความสำคัญในการที่จะเอื้อเฟื้อให้สังคมเราได้รับสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่จะมีการพัฒนาเพื่อจะไปสู่ระดับนานาชาติได้ครับก็ขอบคุณมากครับ
และก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณมูลนิธิบำรุงขวัญทหารตำรวจอาสาสมัครชายแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์ที่ห่วงใยสุขภาพของคนไทยค่ะ ขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มอบมาตรฐานการรักษาพยาบาลที่ดีขึ้นให้แก่คนไทย แล้วเราจะกลับมาโฟกัสกับโครงการดีๆที่รับผิดชอบต่อสังคมไทยด้วยกันอีกในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐ ยืนหยัดยุติธรรม